งัวน้อย Channel ครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวของพี่เคียงครับเป็นเป็นเลขาเนาะพี่เคียงเนาะ
ครับ
เลขากลุ่มวิสาหกิจชุมชนปรางค์กู่นะครับอ่างัวตัวนี้เป็นกินอาหารของกลุ่มเองนะครับ เริ่มกินเริ่มกินอาหารของกลุ่มจักเดือนพี่
อ่าสามเดือน
สามเดือนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง
เดือน
เป็นอ่าวากิวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาบอกกับเพื่อน นี่ เอาพี่โฆษณาให้นะ <laughs> เป็นเป็นอย่าง
ก็ เป็นเป็นวากิวนะครับผมเอาเข้าขุนได้ทั้งหมดเนี่ยอ่าห้าเดือนนะครับห้าเดือนเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่หกนะครับแล้วก็อาหารที่ใส่กินก็เป็นอาหารที่ทางกลุ่มเนี่ย คิดแล้วก็ผสมกันขึ้นมาเองนะครับก็ มาเบิ่งอาหารที่ที่กลุ่มผลิตนะครับว่าจะเป็นรูปแบบเป็นสีนะครับ ใส่ถังไว้นะ
เอาสิ
ป้องกัน อ่านี่ครับ
สูตรหนึ่งเนาะ
อ่าตัวนี้สูตรสองครับผมสำหรับงัวขุนสูตรสอง
ตัวนี้นะสูตรสองเลยป่ะ
นะครับ แมนแมนครับตัวนี้สูตรสองนะครับแล้วก็สิมี
โอเค
ในส่วนที่ให้กินก็มีห้ำนะครับผมมีห้ำ
นี่ห้าม
นะครับแล้วก็เป็นอ่า เปลือกมะล่างนะครับผมผมจะใส่เปลือกมะล่างนะครับ อืมนะครับใส่ใส่ถังไว้นะครับ
อืมเพิ่มมา
ตัวนี้
ปูหอมมาผัวมาล้างเพิ่น
นะครับ อ่าหอมครับหอม แล้วก็ตัวนี้นี่
เอา
อายุได้อ่าสองปีกับอีกสามเดือน
ของปีอีกสามเดือน
นะแม่นครับแต่ว่าเริ่มคุ้นได้ทั้งหมดเนี่ยห้าเดือนแล้วนั่นนี่นะครับจะไปเบิ่งข้างหลังมัน
หาเดือน ไป
ไปเบิ่งข้างหลัง
เดี๋ยวไปเบิ้งข้างหลังครับเบิ้งข้างหลังมาเบิ้งข้างหลังงัวนะครับ
ข้างหลังครับผม ตัวนี้แม่เพิ่นเอากันแดดไว้นะตอนเช้ามันมันห่อน
อ๋อมันห่อน
ใช่
เอา ขนเหลือมมามากเลย
กับผิวผิวกับสีออกเป็นมั่นนะครับผม
อ่า
นะครับสังเกตเบื้องโค่นหางนะครับโค่นหางสีแบบเขาเอ่นว่าโค่นหางมันกระดกกันนะครับผม นะครับ
อ๋อนี่บอกพี่
แม่นครับแล้วก็ตรงตูดมันกับสิเริ่มเต็ม
เริ่มเต็มแล้ว
แม่นครับเริ่มเต็มมาแล้วส่วนหน้าเอิกนี่ก็สิมีลูกมะพร้าวขึ้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผม
อื ม
นี่ครับ นี่คืองัวที่ขุนห้าเดือนโดยที่ใส่สูตรอาหารของกลุ่มที่ผลิตขึ้นมาเองประมาณนี้ครับผมผสมขึ้นมาเองนะครับ
ตันจุลือเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวถาเบิ่งผลงานตอนจับนะพี่เนาะ
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานตอนจับ
ว่า ว่าสิออกเกรดใด
ครับผมนี่
นะครับเดี๋ยวสิทายให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้ฮู้เนาะ F ใดพี่
อ่าตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับผม เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง เนาะ
ครับผมเอฟ
โอเคอันนี้
หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง กิน
ครับ
กินอาหารของกลุ่มของเราเองนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานอีกครั้งหนึ่งตอนจับ
แมนแมนครับ แมน ครับผมตอนจับ
ของพี่เขียงนะครับโอเคครับวันนี้สำหรับนี้เนาะพี่เนาะขอบคุณครับ
ครับ ขอครับ ครับผมขอบคุณครับ